ทีนี้ ลำดับของคำตามลำดับอักษรก็มาถึงคำว่ากรรมบีบคั้น กรรมบีบคั้นนี่ที่เป็นบาลีก็เรียกว่า อุป ปีละกะกรรม อสระอุปอแล้วปอสระอีแล้วลอจุลาแล้วกอ แล้วกอแล้วรอรอแล้วก็มอแล้วกอแล้วก็มอจุดใต้แล้วก็มอ อุปปีละกกรรม ตามตัวหนังสือก็แปลว่ากรรมเข้าไปบีบคั้น กรรมนี้เป็นกรรมที่สาม แห่งกรรม หมวดที่ให้ผลตามกิจ โดยย่อก็คือว่า ชนกกรรมกรรมแต่งให้เกิดมาอุปถัมภกกรรม กรรมช่วยอุปถัมภ์ให้มันดียิ่งขึ้นไปแล้วก็อุปปีลกกรรมคือกรรมนี้ เป็นกรรมที่บีบคั้นให้มันถอยกลับ แล้วก็ถึงอุปฆาตกกรรมคือกรรมตัดขาดไปเลยไม่มีอะไรเหลือ นี่เป็นกรรมหมวดหนึ่ง ในกรรมสามหมวดที่บัญญัติอยู่ในหนังสือในคัมภีร์วิสุทธิมรรค อุปปีลกกรรมเป็นกรรมที่สาม แห่งกรรมในหมวด อันแสดงไว้ในการให้ผลตามกิจ จะต้องไปดู คราวเดียวกันใน คำว่ากรรม12 คำว่าอุปปีลกกรรมมีอธิบายอย่างนี้